ที่รู้ไอ้เพลงใจจะขาดอ่ะ
อะไรอยู่ ฮะ
ไอ้เพลงอ่ะ
ทำไม
จะขาดใจตาย
ทำไมพี่
มันต่อยกู
จริงเหรอ
เองใจจะขาดใจ
ซีดจัด อะไรเนี่ย
ขนมครับลดน้ำหนักครับ
อ๋อ
กูดูสกปรกได้ที่มากครับตากแดดทั้งวันวันนี้
แต่ดีนะพี่ยังแบบ งีบหน่อยดีใจมากเลยเมื่อวานเห็นนะ เฮ้ยวันนี้
แม่ รวมกันได้กี่นาทีวะ
เฮ้ย
แล้วคือแม่กูอ่ะ
ชั่วโมงได้อยู่
แม่ผมอ่ะ แม่ผมนั่งทั้งที่เพลงดังขนาดนั้นอ่ะ
เขาถามว่าหมออาบน้ำยัง
หมอบอกว่าวันนี้หมอคือ ตั้งแต่เช้า เมื่อวานแม่งค้างนู่นไม่ได้ทำอะไรเลยแบบว่าโอ้ย วันนี้ร้อนมากมันคือร้อนแบบรู้ผิวผมเลย
วันนี้ แต่ผมบอก
เมื่อวานอะผมเข้าไป เทสโซฟาใหม่
เมื่อวานเห็นนอนอยู่ข้างนอก
กูคือเนี่ยสองครั้งแล้วนะที่ว่าได้เงียบจริงอะคือครั้งแรกอะไอออฟก็ ตี 5เห็นผมนอนอยู่ตรงโซฟาเนี่ยแต่ว่า เพลงไม่ดังเหรอ
ดัง
ดังดิ
โคตรดังดังถึงหน้าบ้านอ่ะ
คือดังอะบางทีผมใครมันหลับไม่ได้หลับแต่ว่าพูดถึงฮัลโหลครับ
คนบ้าอะไรเปิดเพลงเสียงดังดังถึงหน้าบ้าน
ก็เดี๋ยวไอตอนนี้ใครมาแล้วพี่
อันนี้ก็ เล่นโกคาร์ทกัน
อ๋อไม่หรอกเดี๋ยวมันก็
<laughs> นี่หมออาบน้ำหมออาบน้ำนะครับหมออาบน้ำอ๋อหมออาบน้ำครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะมันอยู่ที่นี่ ได้ ก็เดี๋ยวก็ดูครับได้ครับผมครับ
เขาอาบน้ำเขาหน้าอาบน้ำ
เพราะว่าเพลงมันต้องดังคือกูเวลาเห็นน่ะมันต้องมีผ้าคลุมหัวไม่งั้นอยู่ไม่ได้
อ่าใช่
ผ้าคลุมหัวแต่คือไม่ได้นะครับผม
เช้าอามาเอานะ
ได้ครับ
อาเอาแต่กุญแจ
ครับผมขอบคุณครับเจอไหนอยู่หลังบอลนี้เนี่ย
อยู่ใน
หมอตัวหอมไหมครับ
ที่แน็กไว้อ่ะ
หมอเปรี้ยวไหม
โอ้มึงดูกู
แม่คอมเมนต์ไม่ หมอเปรี้ยวไหม
ได้ขอบคุณครับ คือแล้วคือแบบผมเป็นคนเปิดเพลงดังไม่ไหร่เพลงซ้ำ
อ่าใช่
ผมจะเปิดเพลงซ้ำแล้วผ้าผมอะต้องปิดลูกตาเพราะถ้าไม่ปิดลูกตา
เห็นว่าผมปิด
มันต้องมีผ้าปิดตาอยู่อย่างนี้แล้วพอเปิดตามาทำไมรู้ป่ะ
อ่า
แม่กูนั่งอยู่ได้ไงทั้งที่เสียงดังแบบนั้นอะ
อ๋อแม่พี่ก็นั่งอยู่นั่นแหละ
แม่นั่งโต๊ะกินข้าวอยู่งั้นอะ ตุ้ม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 ผมเปิดเป็นคนเปิดเพลงแบบดังมากเพราะว่าคือแบบเหมือนมันนอนไม่หลับมันจะแบบว่าเปิดเพลงดัง
แต่ แต่ผม เมื่อวันไหนวะ เมื่อวานนะเพลงแบบเหมือนเมทัลแต่วันเนี้ยพี่เปิดเพลงอันนี้ของพี่เอง วันนี้ขึ้นตอนผมเข้าไปอ่ะ
แต่วันนี้กู เหม็นกลิ่นสี
วันนี้เข้าไปโอ้โห
คือผมอะบอกเลยว่าเข้าไปพักตอนเย็นก็คือแบบ กลิ่นสีแบบแรงโหดมาก
ดีใจไม่เรียกว่านอนครับ ผมไม่เรียกว่านอนนอนอย่างนั้นนะ
คือ
ผมเรียกว่าเผลอหลับตา
นี่ วันนี้มันร้อนจัดแล้วตากแดดเนี่ยเช้าตากสักแป๊บนึงแบบ คือเวลาพอทำงานจะพิมพ์บอกคนนี้ว่าของงีบแป๊บหนึ่งฮะ
อืม
แม่งแป๊บหนึ่งก็พิมพ์บอกพี่ซันใหม่ของงีบแป๊บหนึ่งแล้วก็พิมพ์บอกไอ้เพลงคือมันต้องคุยทุกคนตลอด
เออ ใช่แล้วผมก็งงว่าพิมพ์
มันเลยเงียบไม่ได้เพราะว่าคือแบบผมเหมือนแบบว่า เรื่องไร้สาระในชีวิตมันเยอะ
พี่แล้วพี่พิมพ์เหมือนกันหมดทุกคนนะเราของีบทุกคนเลยกับผมอะเออ
แต่เป็นเวลาตัดกันนี้นะ พิมพ์หายเว็บคือมันไม่ไหวแล้วขอสมมติพิมพ์หายเว็บบ่ายโมงของงีบแป๊บนึงสักแป๊บนึง
อ่าใช่ พี่ตัน
บ่ายโมง 15พี่ซันของงีบแป๊บนึง
ให้เพลงมาอีก
บ่ายโมง 30ไอ้เพลงกูของงีบแป๊บนึง
สรุปกูไม่นอน
แล้วก็ ไม่แต่อย่างน้อยอ่ะมันได้เขาเรียกได้พักสายตาพอเอาผ้าปิดตาปุ๊บแล้วคือเปิดเพลงให้มันแบบ
อ๋อ
ดังๆแล้วก็ดมกลิ่นทินเนอร์อ่ะโอ้โห
สร้างกลุ่มเถอะ
สวัสดีครับ
เขาต้องไปอาบน้ำแล้ว
ไหนแป๊บนึงให้น้องมาทำเรีย เร็ว ไอ้เฟิร์สแม่งวิ่งได้น่ากลัวมากรถ เดี๋ยวให้น้องเดินมาเร็วๆถ้าไทยเราเดินมาเลย
อ๋อ
นี่ก็
ตั้งกล้องไว้นี่
สรุป MV ของ
แล้ว
ชายเย็นส่งยัง
เด็กเออทำไมพี่เด็กเข้าไลฟ์พี่ไม่บินวะทำไมผมบิน
เหรอ
เออ
ไม่มึงเด็กจริงป่ะกูเด็กปลอม
ชายเย็นเข้าบิน
มึงใช้แอป
ใช่ ใส่ฟิลเตอร์อยู่
ป้าตอนเข้าสวัสดีครับก่อนเลย
ใช้พี่ใช้
ไม่พอใช้แอปหน้ามันดูเด็กเกินไงไม่ได้สวัสดีครับก่อนเลยเอ้ยสวัสดีค่ะก่อน
แต่เนี้ย สวัสดีครับ
ไหนขอเสียงดังๆหน่อยสวัสดีค่ะหน่อยเลย
สวัสดีค่ะ
นี่เลยนี่หน้าตาเหมือนเราเลยคนนี้ดู
มาแล้วมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่แล้วนะ
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับก่อนเลย
สวัสดีทุกคนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ